ถ้าจะแก้วิกฤตศรัทธาและรื้อฟื้นความไว้เนื้อเชื่อใจกับรัฐ เราไม่มีวิธีอื่นนอกจากมีผู้นำที่มีความชอบธรรมที่แท้จริง เราต้องพิพากษา ผู้นำปัจจุบัน ในคูหาเลือกตั้ง ที่เป็นการเลือกตั้งที่เป็นธรรม ด้วยความ การที่จะคืนอำนาจให้กับประชาชนเพื่อที่จะตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งว่าเขาจะมอบความชอบธรรมนี้ให้กับผู้นำคนไหน สวัสดีค่ะผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะสวัสดีท่านผู้บริหารเครือมติชนและผู้ที่เข้าร่วมการเสวนาในวันนี้ทั้งที่อยู่ในห้องส่งแล้วก็ที่ติดตามชมผ่านทางไลฟ์ของมติชนค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณมติชนนะคะโดยเฉพาะมติชนสุดสัปดาห์นะคะซึ่งดิฉันก็เป็นแฟนมาตั้งแต่ยังเป็นนักศึกษาอยู่แล้วก็ยังติดตามมาจนถึงทุกวันนี้นะคะที่ให้เกียรติดิฉันได้ขึ้นมาแสดงวิสัยทัศน์ว่าเราจะท้าเปลี่ยนประเทศนี้ในปี 2565 อย่างไร หลายๆคนอาจจะคิดถึงเรื่องโควิดนะคะเพราะว่ามันเข้ามากวนอกกวนใจเราอยู่ตลอดเวลาแล้วมันก็ไม่ไปจากเราเสียที ว่าเราจะเปลี่ยนภายใต้สถานการณ์เงื่อนไขต่างๆที่เกิดขึ้นจากโควิดได้อย่างไร แต่ดิฉันคิดว่าถ้าเราจะเปลี่ยนประเทศไทยได้จริงๆโควิด อาจจะไม่ใช่ประเด็นสำคัญอีกต่อไป เพราะปัญหาที่มันอยู่เป็นพื้นฐานเป็นรากเหง้า ก็ยังอยู่ เหมือนเดิมเพียงแต่โควิดทำให้มันเด่นชัดขึ้น ทำให้ปัญหาที่มันเหมือนเป็นฝีที่กำลังบ่มอยู่เนี่ยมันแตกออกมา และโควิดยังจะเป็นตัวที่จะ set zero ทุกอย่างในประเทศนี้ ทำให้วิธีคิดวิธีการแก้ปัญหาวิธีการบริหารจัดการแบบเดิมๆแทบจะเป็นไปไม่ได้ จะเปลี่ยนประเทศนี้ ต้องก้าวข้ามทุกทฤษฎีฉีกทุกตำราประสบการณ์ในอดีต อาจจะเป็นศูนย์ก็ได้เมื่อต้องเจอกับโลกที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ แต่แน่นอนว่าถ้าจะเปลี่ยนได้เราก็ต้องรู้ว่าจุดไหนเป็นจุดที่เราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนที่จะต้องไปงัดให้ประเทศนี้มันเปลี่ยนแปลงไปข้างหน้ามันก้าวหน้าไปกว่านี้ได้4เรื่องสำคัญที่ดิฉันคิดว่าเป็นปัญหาที่คงอยู่กับประเทศไทยมาตั้งแต่ก่อนโควิด และจนถึงทุกวันนี้ ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยน นอกจากการที่เป็นขยะที่ซุกอยู่ใต้พรมที่วันนี้ ถูกจุดไฟเผาขึ้นมาให้มันเห็นเด่นชัดตำตาเรามากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำ ปัญหารัฐที่เอาแต่จะเลี้ยงไข้ ปัญหาเรื่องระบบราชการที่รับใช้ทุกสถาบันยกเว้นประชาชนและวิกฤตศรัทธาของผู้นำประเทศ แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องนี้ ถ้าไม่แตะประเทศนี้ไปต่อไม่ได้จริงๆเริ่มจากปัญหาของความเหลื่อมล้ำไปก่อน ปัญหาของความเหลื่อมล้ำแน่นอนว่ามันมีปัญหาด้วยตัวของมันเองแน่นอนว่า คนไม่สามารถที่จะอยู่ในสถานการณ์ที่มีความเหลื่อมล้ำต่ำสูงมากมันไม่สามารถที่จะปลดปล่อยศักยภาพของเราได้ แต่ที่มันเป็น จุดสำคัญที่จะไม่สามารถที่จะงัดประเทศนี้ให้เดินต่อไปข้างหน้าได้ ก็คือการที่มันทำให้เราขาดชนชั้นกลาง ขาดคนที่จะมาเป็นผู้บริโภคขาดคนที่จะมาเป็นกำลังเป็นแรงงานสำคัญที่จะขับเคลื่อนประเทศนี้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจนี้ไปได้ ประเทศเรากำลังเจอปัญหาเรื่อง missing middle class และโควิดทำให้ปัญหานี้รุนแรงไปยิ่งขึ้น ก่อนหน้านี้เศรษฐกิจไทยเหมือนกับภูเขาน้ำแข็ง ที่มีแค่คนแค่หยิบมือเดียวที่อยู่ส่วนบนสุดคอยถูลากทั้งถูลู่ถูกังเพื่อที่จะลากจูงประเทศนี้ให้มันเดินไปข้างหน้า ภาคส่งออก เรามีบริษัทส่งออกเพียงแค่หยิบมือเดียวที่กุม ส่วนแบ่งการตลาดของการส่งออกในประเทศนี้ แต่เรายังมีคนที่อยู่ในฐานรากที่อยู่ใต้ ภูเขาน้ำแข็งนี้ ที่ถูกแช่แข็งเอาไว้แล้วไม่สามารถที่จะปลดปล่อยศักยภาพของตัวเองขึ้นมาได้ ถ้าไม่แตะเรื่องนี้ ไม่ว่าจะมีอุตสาหกรรมดีแค่ไหนเข้ามามีเงินทุนมากแค่ไหนเข้ามาแต่ว่าเราไม่มีฐานที่จะเป็นผู้บริโภคสินค้าต่างๆเหล่านั้นประเทศนี้ไปต่อไม่ได้ที่ผ่านมาเราเจอแต่รัฐบาลที่เลี้ยงไข้ แก้ปัญหาเป็นจุดๆแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแต่ไม่เคยที่จะผ่าตัดใหญ่แก้ไขเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอะไรเลยไม่กล้าแม้แต่จะพูดถึงความจริงที่น่ากระอักกระอ่วนใจ รัฐบาลจะกล้าพูดไหมว่าถึงแม้ว่าเราจะเปิดประเทศแล้วแต่การท่องเที่ยวจะไม่มีวันกลับเป็นเหมือนเดิมและต้องมีคนที่จะต้องออกจากอุตสาหกรรมนี้เป็นจำนวนมาก รัฐบาลจะกล้าพูดไหมว่าภาคเกษตรเราไม่สามารถที่จะเดินต่อไปจากนี้ได้ถ้าเราทำเพียงแค่เยียวยาราคาสินค้าเกษตรไปวันๆแบบนี้ ไม่มีใครกล้าพูดและทุกคนก็ให้แต่ยาพาราให้แต่ยามอร์ฟีนเพื่อที่จะระงับความเจ็บปวด แล้วก็ปล่อยให้ประชาชนต้องรับความเสี่ยงแล้วก็เป็นไปตามยถากรรม ระบบราชการ ที่รับใช้ ทุกสถาบันตั้งแต่ขุนศึกศักดินาแต่ไม่เคยเห็นประชาชนอยู่ในสมการ ถามว่าข้าราชการที่เป็นข้าราษฎรจริงๆมีไหมมีเก่งด้วยมีเยอะมาก แต่ด้วยระบบที่ไม่เคยให้รางวัลกับคนเหล่านี้แต่ว่าโบยตีคนเหล่านี้แล้วก็ตบรางวัลให้กับข้าราชการที่ ไม่เคยเห็นหัวประชาชนเอาใจนายเก่งเขียนรายงานได้อยู่เป็น มันก็ทำให้ประเทศนี้ไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนได้ในขณะที่ระบบราชการเป็นศูนย์รวมอำนาจทุกอย่างเอาไว้แล้วก็เป็นผู้กำชะตากรรมของชีวิตประเทศไทยไว้ ที่แท้จริง เรื่องสุดท้ายคือเรื่องวิกฤตศรัทธาของผู้นำประเทศและจริงๆก็คือเป็นวิกฤตศรัทธาของรัฐในทุกๆองคาพยพด้วย ถามว่าทุกวันนี้ถ้าเราจะปรับจะเปลี่ยนประเทศ ต่อให้ผู้นำประเทศตอนนี้มาพูดวิสัยทัศน์ที่ดีมากๆพวกคุณจะเชื่อเขาไหม ต่อให้มีนโยบายที่ดีแค่ไหนแต่ถ้าประชาชนไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจอีกต่อไปแล้วจะสำเร็จก็ยาก ต่อให้พูดถึงวิสัยทัศน์ที่ดีแค่ไหน ทุกคนก็จะตั้งคำถามว่า มีวาระอะไรซ่อนเร้นหรือเปล่า เอื้อประโยชน์ใครอยู่หรือเปล่า หรือว่าจะทำจริงได้เหรอ สิ่งเหล่านี้มันเกาะกินประเทศไทยมาเป็นระยะเวลานาน แล้วก็ทำให้หลายๆโครงการหลายๆนโยบาย ที่ภาครัฐเป็นผู้ สร้างสรรค์ขึ้นมาไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้เลยถ้าผู้นำไม่สามารถที่จะหาฉันทามติร่วมของสังคมให้เดินหน้าต่อไปได้ แน่นอนบอกไปแล้วว่า ทั้ง4ปัญหาที่มันเกาะกินประเทศไทยอยู่ตอนนี้ ไม่มีทางออกที่ง่ายและโควิดทำให้ทุกอย่างเปลี่ยน และเราไม่สามารถที่จะใช้วิธีการเดิมๆแก้ไขได้อีกต่อไป ถ้าจะสู้กับความเหลื่อมล้ำ ถ้าจะดึงเอาชนชั้นที่อยู่ภายใต้ ภูเขาน้ำแข็งที่ถูกแช่แข็งไว้เป็นเวลานานให้ลืมตาอ้าปากได้ เราต้องละลายน้ำแข็งโดยการปลดปล่อยศักยภาพของคนที่อยู่ฐานรากของคนเล็กคนน้อยให้ออกมาได้อย่างเต็มที่ แต่แน่นอนว่า เราจะไม่สามารถทำได้เลยถ้าเรายังอยู่กับรัฐบาลแบบนี้ถ้าเรายังอยู่กับระบบราชการแบบนี้ ถ้าพูดถึงเรื่องภาคเกษตร อย่างที่บอกว่ามันไม่มีทางเลือกที่ง่ายไม่มี magic number ไม่มีตัวเลขวิเศษไม่มีราคาสินค้าเกษตรที่มันจะอยู่ยั้งยืนยงไปเรื่อยๆที่เราจะสามารถสัญญากับประชาชนได้ แต่จะดีกว่าไหม ถ้า หน่วยงานภาคเกษตรลงไปทำงานกับเกษตรกรแบบเป็นเพื่อนคู่คิดเป็น partnership ทำงานร่วมกัน ที่จะจับมือจูงมือเกษตรกรไปพบ ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ถ้าไทยเคยเข้าแบงก์ไปกู้เงินอาจจะรู้จัก Relationship Manager ก็คือเป็น RM นะคะที่คนคนนี้คนเดียวจะสามารถที่จะติดต่อประสานงานกับทุกๆหน่วยงานภายในธนาคารได้นะคะ มันจะดีกว่าไหม ถ้าคนคนนี้จะเป็นคนที่สามารถที่จะพูดคุยกับเกษตรกรได้ว่าเขามีทางเลือกอะไรบ้าง และมีต้นทุนอะไรบ้างในแต่ละทางเลือกเพื่อที่ทำให้เขาสามารถที่ตัดสินใจได้เองภายใต้ข้อมูลข้อเท็จจริง แต่มันจะเป็นไปไม่ได้เลยถ้าเราไม่แตะปัญหา ของกระทรวงเกษตรที่มี ข้าราชการพนักงานลูกจ้าง 80,000 คน แต่ 80,000 คนนี้ มีถึง 20,000 คน ที่เป็นข้าราชการที่ยังอยู่กับส่วนกลางอยู่ที่กรุงเทพมีเพียงแค่ข้าราชการบางส่วนเท่านั้นที่ไปอยู่กับส่วนภูมิภาค จาก 33,000 คนมีเพียงแค่ 18,000 คน 12,000 คนที่ไปอยู่ในส่วนภูมิภาคแต่ว่าส่วนที่เหลือนั้นอยู่กับส่วนกลาง จะดีกว่าไหมถ้าประเทศนี้ ประชาชน สามารถที่จะ รับความเสี่ยงได้ สามารถที่จะล้มบนฟูกได้โดยที่มีฟูกที่รัฐเป็นผู้จัดหาให้ โดยการจัดหาสวัสดิการต่างๆเพื่อรองรับ เป็นตาข่ายไม่ให้ต้องตกไปกระแทกพื้นและต้องเจ็บตัวแต่ทุกครั้งที่ล้มก็ลุกได้อย่างรวดเร็วเนื่องจากว่ารัฐได้จัดหาทุกอย่างไว้
ค่ะ
และประเด็นสุดท้ายค่ะ ถ้าจะแก้วิกฤตศรัทธาและรื้อฟื้นความไว้เนื้อเชื่อใจกับรัฐ เราไม่มีวิธีอื่นนอกจากมีผู้นำที่มีความชอบธรรมที่แท้จริง เราต้องพิพากษา ผู้นำปัจจุบัน ในคูหาเลือกตั้ง ที่เป็นการเลือกตั้งที่เป็นธรรม ด้วยความ การที่จะคืนอำนาจให้กับประชาชนเพื่อที่จะตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งว่าเขาจะมอบความชอบธรรมนี้ให้กับผู้นำคนไหนจะเป็นวิธีการที่ดีที่สุดที่จะสามารถรื้อฟื้น วิกฤตของความไว้เนื้อเชื่อใจกับผู้นำประเทศนี้ได้และถึงจะสามารถที่จะมีผู้นำที่จะเปลี่ยนประเทศนี้ได้จริง